ฝันเห็นถ้ำมืด หรือตนเองมุดหรือคลานเข้าไปในใต้ถุน หรือเรือนแห่งหนึ่งในความมืดนะคะ และคลานออกมาพบแสงสว่าง ทายว่าจะหมดเคราะห์และมีโชคค่ะ แต่ถ้าในฝันยังคลานวนเวียนอยู่ในความมืดนั้นนะคะ ทายว่ายังมีเคราะห์ อย่าเพิ่งเสี่ยง หรือทำอะไรในตอนนี้นะคะ ถ้าทำการค้าก็ควรล้มเลิกความคิดที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งซะนะคะ เพราะจะไม่มีทางสำเร็จ เลขเสี่ยงโชคไม่มีเลขเสี่ยงโชคค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของแอดมินนะคะ ช่วยเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณมากค่ะ
ช่วยแบ่งปันห้องใจ